สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเรื่องราวในโลกของหนังนะครับเหมือนเดิมครับเล่าสู่ฟังเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับทางช่องของผมเองนะครับ YakDD เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันหน่อยแล้วกันนะครับณเวลานี้ครับในแผ่นดินยุโรปนะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก็กำลังรมรันกันอยู่นะฮะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กันแล้วนะครับก็ค่อยว่ากันแต่ว่าอีกฟากโลกหนึ่งครับในศึกโกปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ ครับที่สหรัฐอเมริกาก็ เริ่มแข่งขันกันแล้วและผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนๆลิเวอร์พูลนะฮะ น่าจะ มีกระแสหรือโอกาสที่จะได้จับตามอง ซึ่งคนที่โดดเด่น ก็คือดาร์วิน นูนเยซครับ ถึงตรงนี้นะครับนูนเยสยิง สิบ ประตูจาก เจ็ด เกมหลังสุดที่เล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัย โอ้โหหลายๆคนตั้งคำถามเลยครับว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับดาร์วินผมทรงใหม่หรือเปล่าหรือทำไมเล่นในสีเสื้อทีมชาติแล้วดูฮอตเหลือเกินดูโหดเหลือเกินแต่กับในสโมสรลิเวอร์พูลแล้วต้องลุ้นแล้วลุ้นอีกต้องแบบคอยเอาใจช่วยกันอยู่ตลอดเวลาทำไมมาถึงเป็นแบบนั้น วันนี้เลยชวนคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่าเอ๋ยมันมีมันมีมุมมองอะไรที่มันน่าสนใจทำไมเล่นทีมชาติแล้วดูดูคมเหลือเกินแต่กับสโมสรต้อง ต้องลุ้นกันแบบเหงื่อออกออกมือนะครับ ป่ะเดี๋ยวลองคุยกันครับอ่าเผื่อจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันว่าทำไมเล่นให้กับทีมชาติแล้วดาร์วิน นูนเยสถึงโหดเหลือเกินติดตามนี้นี่พร้อมๆกันนะครับ สิบประตูจากเจ็ดเกมหลังสุดให้กับทีมชาติครับไล่เลียงมาเนี่ยนะฮะเจอโคลอมเบียหนึ่งประตูครับบราซิลหนึ่งประตูอาร์เจนตินาหนึ่งประตูโบลิเวียสองประตูครับเม็กซิโกทำแฮตทริกเลยครับยิงสามประตูและพอเข้าสู่รายการโคปาอเมริกาในปีนี้ครับเล่นไปสองนัดยิงสองประตูครับในเกมที่เจอกับปานามาและโบลิเวีย เท่ากับว่าเจ็ดเกมหลังสุดครับ นูนเยสยิงให้กับอุรุกวัยไปสิบประตู ฟอร์มแบบคลั่งมากครับ ซึ่งถ้าเทียบกับสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับภาพจำที่เราเห็นเนี่ยจอจอเดียวเดียวยิงออกข้างยิงชนเสายิงชนคานเต็มไปหมด ถูกพูดถึงในแง่ของการเป็นกองหน้าที่ได้โอกาสเยอะแต่พลาดโอกาสทองเยอะเช่นกัน ตัวเลขในสถิติเนี่ยบอกไว้แบบนี้ครับว่าสองซีซั่นที่นูนเยสเล่นให้กับลิเวอร์พูลครับในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะนับเฉพาะเกมลีกเนี่ย พลาดโอกาสทองครับปีแรกเนี่ย พลาดไปยี่สิบครั้ง ปีล่าสุดครับ สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เนี่ยพลาดไปอีกยี่สิบเอ็ดครั้ง รวมสองซีซั่นพลาดไปสี่สิบเอ็ดครั้งครับ และมันจะเกิดขึ้นทุกๆเจ็ดสิบเจ็ดนาที พูดง่ายๆก็คือหนึ่งเกมเนี่ยเฉลี่ยออกมานะหนึ่งเกมเนี่ยต้องมี พลาดโอกาสทองหนึ่งครั้ง สำหรับนูนเยสในสีเสื้อของลิเวอร์พูล ถึงแม้ว่า ฟอร์มโดยรวมเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นครับว่าในซีซั่นที่ผ่านมา ก็ดูดีขึ้นครับ มีส่วนร่วมกับเกมมากขึ้นได้รับโอกาสมากขึ้นสถิติการยิงประตูก็ดีขึ้นแต่ความผิดพลาดหรือในจังหวะแบบโอกาสทองโอกาสเน่งๆเนี่ยมันกลับเป็นภาพจำครับซึ่งผิดกับตอนที่เล่นให้กับอุรุกวัย ประเด็นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอาเอามากางกันนะฮะว่าเฮ้ยมันมันมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง หนึ่งอย่างที่ผมเห็นก็คือ ระบบการเล่นไม่เหมือนกันครับ อุรุกวัยครับจะวางการเล่นอยู่ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นหมายความว่าดาร์วิน นูนเยสปักเป็นหน้าเป้าแล้วจะมีตัวรุกสามคน ยืนอยู่ข้างหลังครับซึ่งคนที่ยืนตรงกลางเนี่ยก็คือนิโกเดลาครูสเนี่ยนะฮะ จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกองหน้าตัวต่ำหรือกองกลางตัวรุกนั่นแหละครับที่ยืนใกล้ๆกับนูนเยสหน่อย แล้วก็จะมีตัวขนาบข้างครับอย่างมักซิอาราโยหรืออย่างนัดล่าสุดครับที่ถล่มโบลิเวียไป ห้าศูนย์ เนี่ยก็มีชื่อของฟาคุนโดเปริสตรี เข้ามาร่วมเล่นกัน แต่เป็นสามคนที่ยืนอยู่ข้างหลัง ดาร์วิน นูนเยสครับ ซึ่งสิ่งที่มันตามมาก็คือ บอลทะลุจากกลางแบบ จ่ายทะลุช่อง เข้าไปในกรอบเขตโทษเนี่ย จะมีมิติที่ชัดเจนกว่า และนูนเยส จะได้ประโยชน์จากตรงนั้น ดาร์วินเป็นเป็นกองหน้าที่ ออกตัวพุ่งไปข้างหน้าครับ วิ่งเข้าสู่ในวินาทีสุดท้าย เข้าสู่กรอบเขตโทษ พื้นที่อันตรายแล้วก็สับไกยิงประตู ซึ่งถ้าเรามองว่า ด้วยระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีสามตัวรุก ยืนอยู่ข้างหลังดาร์วิน นูนเยสเนี่ย มันจะ ทำให้เห็นลูกเปิดจากตรงกลางทะลุขึ้นไปมากขึ้น อาจจะเป็นแบบนั้นครับ และถ้ามองในตัวรับด้านหลังนะฮะ มีบาเบเด้อยู่ที่พร้อมจะสอดขึ้นมาซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถจ่ายทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ดีอยู่แล้ว อีกคนก็คือรับหน้าที่ ในเกมรับแบบแบบเต็มตัวเลยครับนั่นคืออูกาเต้ ของบริษัทเชอร์แมง ก็คอยจัดการไป ถ้ามองแค่ตรงนี้นะครับ แล้วมองไปที่การเล่นของลิเวอร์พูล ส่วนใหญ่จะยึดในระบบ สี่ สาม สาม ถ้าเรามองว่า นูนเยสคือหน้าเป้านะฮะ บอลทะลุช่องของแดนกลางลิเวอร์พูลเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็ได้ครับ ที่เราคาดหวังกันเนาะว่าเอ้ยการการย้ายมาสู่ทีมจะเพิ่มมิติมากขึ้นซึ่งมันก็ทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่เราก็อย่าลืมว่ามันมีบางช่วงบางตอนเหมือนกันที่แม็กกาเนี่ยต้องถอยต่ำกว่านั้น มารับหน้าที่การเป็นตัวรับจ๋าๆเป็นเบอร์หกจำเป็น ซึ่งในวิธีการยืนตรงกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการเล่นในทีมชาติ สามคนของลิเวอร์พูลก็คือจะมีเบอร์หกปักไว้นะฮะพูดง่ายๆคือตำแหน่งของเอนโดก็ได้ครับที่ให้เห็นภาพชัดๆเนาะแล้วก็จะมีเบอร์แปดขนาบข้างก็จะเป็นแม็กกาหรือโซโบสไลก็ได้ครับ แต่การขับเคลื่อนจากกลางขึ้นไปหน้าเนี่ยนะฮะ ความห่างระหว่างการมีกองหน้าตัวต่ำหรือกองกลางตัวรุกที่อยู่ใกล้ๆหน้าเป้าแบบในทีมชาติเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของการจ่ายบอลทะลุขึ้นไปจากกลางเนี่ยนะฮะที่เราเห็นกันจากซีซั่นที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลเนี่ย มันอาจจะมีน้อยกว่า เวลาที่นูนเยสเล่นให้กับทีมชาติครับ เพราะนอกจากจะมีเดลาครูซที่ยืนอยู่ใกล้เขาแล้วนะครับคอย จ่ายเข้าในพื้นที่อันตรายคอยจิ้มเข้าในพื้นที่อันตรายยังมีบาเบเด้รอสอดเข้าไปเติมเพื่อจ่ายเข้าไปอีกหรือแม้กระทั่งตัวริมเส้นทั้งเปเรสตี้ทั้งอารอโยเนี่ย ก็จะไม่ใช่เป็นตัวริมเส้นแบบแบบที่ลิเวอร์พูลมี อย่างซาร่าอย่างลุยดิอาสที่เล่นด้านกว้างแล้ว cut inside ตัดเข้ามา แต่การยืนของอารอโยและเปเรสตี้จะอยู่ใกล้ๆกับเดลาครูซนั่นแหละครับและก็พร้อมที่จะจ่ายทะแยงเข้าไปในกรอบเขตโทษเช่นกัน เห็นภาพแบบนี้ เราพอจะนึกออกใช่ไหมครับว่า ทำไม โอกาส ในการยิงประตู ในพื้นที่ที่มันถูกต้องเป็นธรรมชาติของนูนเยสเนี่ย ได้รับจากในทีมชาติอุรุกวัย ดูมีมากกว่ากับลิเวอร์พูลแต่ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆในทีมสโมสรเนี่ยสร้างโอกาสได้ คุณภาพที่แย่กว่านะครับเพราะถ้าเราให้ความเป็นธรรมเนาะ ดาร์วิน นูนเยสเป็นกองหน้าที่มีจังหวะจบสกอร์เยอะมากครับ ซึ่งถ้ามองตรงนี้ มันก็พอจะ อนุมานได้ว่า ต่อให้จะเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่มีกลางรุกอยู่ใกล้ตัวเขาหรือจะเป็น สี่ สาม สาม ที่มีมิดฟิลด์เบอร์แปดคอยแทงขึ้นไปแม้ว่าอาจจะมีระยะห่างหน่อย สุดท้ายแล้วเนี่ย บอลมันก็ไปถึงพื้นที่อันตรายอยู่ดีครับบอลมันก็เข้าสู่กรอบเขตโทษอยู่ดี แต่สัดส่วนเนี่ยนะครับ สัดส่วนมันอาจจะแบบมีความแตกต่างเล็กน้อย เพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นมีมีอาวุธอื่นๆ ถ้าเรามองการเล่นของซาร่าดีอาร์สอย่างที่บอกครับ เล่นด้านกว้างรับบอลแล้วค่อย cut inside หรือเลี้ยงตะลุยเข้ามา ซึ่งบางครั้งการเชื่อมของนูนเยสเนี่ย มันต้องส่ายมากขึ้นครับ ฉีกออกไปด้านขวาทีฉีกออกไปด้านซ้ายที มันเลยไม่ได้อยู่ใน จุดที่พร้อมจะทำประตู เพราะด้วยระบบมันเป็นแบบนั้น แต่กับอุรุกวัยเนี่ย เขามีตัวช่วยอยู่ข้างหลังสามคนคือตัวรุกเนี่ยแล้วก็มีบาเบเด้หนึ่งคนที่คอยสอดเพราะฉะนั้น การวิ่งสายอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตอนที่เล่นให้กับลิเวอร์พูล มันเลยเห็นภาพที่มัน มันแตกต่างตรงนี้แหละครับ พูดง่ายๆคือ เมื่อเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยนูนเยสไม่ต้องออกจากพื้นที่เยอะครับและพร้อมพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษโดยมีการจ่ายบอลจากเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง เข้าไปอยู่ในพื้นที่อันตรายตรงนั้นแต่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันมีอาวุธหลากหลายมากครับ ซาร่าดีอาร์สกักโปหรือแม้ทั้งตัวเขาเองเนี่ยบางครั้งก็ต้องขยับ ออกไปทางด้านกว้างออกไปเชื่อมต่างๆแล้วไอ้ครั้นจะรอบอลทะลุจากแดนกลางขึ้นมา มันก็ดูยืนห่างไปหน่อยหรือคนที่แบบจ่ายแม่นๆอย่างแม็กก้าบางครั้งก็ต้องถอยไปเป็นตัวรับแล้วเพราะฉะนั้นอีกทางหนึ่ง มันก็ต้องเป็นการเปิด direct จากเทรนต์ใช่ไหมครับเปิดข้ามแนวรับของคู่แข่งเพื่อให้นุนเยสเก็บตกแล้วก็ทำประตูหรือมีโอกาสทำประตู ซึ่งมันก็ อาจจะยากหน่อยครับเพราะมันต้องเปิด direct ตรงเข้ามาในกรอบเขตโทษไม่ใช่แบบการจ่ายเลียดทะลุช่องเข้าไป มองในแง่ของแท็กติกการเล่นนะครับ อ่าไม่ได้บอกว่าวิธีการไหนมันเดียวกันนะครับแต่นี่คือความแตกต่างเวลาเล่นให้กับทีมชาติ กับสโมสร อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ แรงกดดันความคาดหวัง และความเชื่อมั่นก็ได้ครับ พออยู่ในมือของมาร์เซโล บิเอลซานะครับ บิเอลซาเนี่ยเข้ามาคุมอุรุกวัยตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะมีการปรับเปลี่ยนเยอะแยะมากมายหนึ่งในนั้นก็คือเขามีการติวเข้มกับทาง ดาร์วิน นูนเยสซึ่งนูนเยสเคยเปิดเผยผ่านทาง The Athletic ครับว่าสิ่งที่เบลซ่าสอนเนี่ยมันมีหลายอย่างที่น่าสนใจอย่างเช่นเขาจะตัวอย่างว่าเวลาวิ่งเนี่ยนะฮะเข้าไปจุดโฟกัสเนี่ยอย่าวิ่งนำหน้าเซนเตอร์ฮาฟตัวที่สองอย่าไปอยู่ใกล้แบบตรงนั้นครับ เพราะมันมีโอกาสที่คุณจะโดนชาร์จได้ง่าย สิ่งที่มันต้องทำก็คือขยับลงมานิดนึงเพื่อวิ่งจากแดนหลังครับวิ่งสอดเข้าไป ตรงนั้นแหละครับมันจะทำให้เซนเตอร์ฮาฟนั้น หลุดการประกบได้ง่ายขึ้น เป็นคำแนะนำแบบแบบพื้นฐาน เพียงแต่ว่าด้วยความที่เป็น กองหน้าที่พร้อมมุ่งเข้าไปอ่ะพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษอ่ะบางครั้งมันอาจจะเร็วไปหน่อย สิ่งที่เบลซ่าแนะนำง่ายๆก็คือ จังหวะการวิ่งพุ่งเหมือนเดิมถูกแล้วครับ แต่ลองช้าลงนิดนึง ขยับฉีกออกมาแล้ววิ่งจากด้านหลังให้มันมากขึ้น แล้วคุณจะได้พื้นที่ที่มันเหมาะสม ส่วนกับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับนอกจากด้วยระบบการเล่นที่มันอาจจะแตกต่างกัน แท็กติกอาจจะแตกต่างกัน นูเยสต้องวิ่งเยอะขึ้นต้องขยับสายหาพื้นที่เยอะขึ้น หรือลูกเปิดจากแดนกลางทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษอาจจะน้อยหน่อยหรือ การเจอกับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีก เวลาเจอกับทีมรองๆครึ่งตารางลงไปมันก็ต้องเจอกับแนวรับที่ยืนต่ำแบบนั้นเพราะฉะนั้นพื้นที่ในการเล่นมันก็อาจจะน้อยหน่อยมันมีหลากหลายเงื่อนไขครับ แต่สิ่งที่คล็อปพยายามจะทำให้นูนเยสเติบโตขึ้นก็คือความหลากหลายในการเล่นเนี่ยแหละครับซึ่งมันอาจจะต้องแลกมากับ โอกาสที่มันผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้วพอมันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บ มันจะเริ่มมี ความกดดันเติมมาความคาดหวังเสียงวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่นต่างๆจำได้ไหมฮะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่นูนเยสถึงขั้นว่า ลบรูปที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลใน อินสตาแกรม ออกทั้งหมดเลย เพราะมันเจอแบบนั้นแหละครับมันจึงทำให้เกิดความยากมากกว่ากับตอนเล่นให้กับทีมชาติ เพราะเมื่อคุณอยู่ในทีมชาติเนี่ยแรง support มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมไม่หมายความว่าเล่นในสโมสรมันจะไม่เต็มร้อยนะครับแฟนๆลิเวอร์พูลเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่มันมีสิ่งเร้าสิ่งแวดล้อมต่างๆเสียง จากรอบข้างต่างๆที่ไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูล มันเติมเข้ามาครับ แล้วมันทำให้ สมาธิมันอาจจะแบบ ไขว้เขวไป แต่ถ้ามองในแง่ของวิธีการเนี่ย ผมว่าประสิทธิภาพ มันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ แต่การจัดการนั่นแหละการจัดการกับโอกาสหรือการรับมือกับความผิดพลาดเนี่ยอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยมันกดดันกว่าและเมื่อคุณผิดพลาดติดๆกันหลายๆครั้งมันยิ่งเป็นความกดดันก้อนใหญ่ๆเลยครับนั่นคือความท้าทายที่นูนเยสต้องก้าวข้ามไปให้ได้ มันจะไม่เหมือนกับตอนที่เขาเล่นให้กับทีมชาติแน่ๆแต่สิ่งหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วก็คือ เยอร์เก้นคล็อปอำลาไปแล้วครับ กุนซือคนใหม่เข้ามาอาร์เนอร์สล็อต ซึ่งถ้าเรามองฟุตบอลของสล็อตในตอนคุมเฟเยนูร์ด มันคือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ คล้ายๆกับที่อุรุกวัยเล่น แนวรุกสามคนจะยืนอยู่ข้างหลังหน้าเป้า ซึ่งถ้าเรามองว่าเฮ้ยนูนเยสคือตัวเลือกแรกในตำแหน่งหน้าเป้าแล้วถ้าสล็อตเลือกใช้วิธีการแบบนี้นะ ตัวรุกข้างหลังมันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน วิธีการเล่นของซาร่าของดิอาส กักโปโชต้าหรือใครก็ตามแต่ครับ มันอาจจะต้องขยับเข้ามาเล่นพื้นที่ตรงกลางมากขึ้น ซึ่งต้องรอดูว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า หรือมันมีตัวเลือกอื่นที่จะแบบ เป็นยืนในเบอร์สิบเลยไหมอ่าเป็นกลางรุกอย่างที่สล็อตถนัดนะครับมันต้องมีมิดฟิลด์จอมทัพเป็นตัวรุก โซโบทำได้ไหม หรือจะมีใครล่ะ ไฟโบคาวานโยที่ที่กลับมาจากยืมตัวจะมีโอกาสหรือเปล่า ส่วนมิดฟิลด์ตัวรับผมว่าตรงนั้นน่ะมันมันไม่ได้ ลำบากมากแล้วกันครับ เพราะถ้าจะเล่นเป็นตัวรับคู่อย่างในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เพราะว่าทั้งเอนโดทั้งแมกกา สามารถปรับได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากนะ แต่อยู่แค่ตัวรุกสามคนข้างบนนั่นแหละครับที่มันจะสร้างสมดุลได้หรือเปล่า แล้วมันจะมีบอลทะลุระยะใกล้อ่ะจากหน้ากรอบเขตโทษเข้าสู่พื้นที่อันตรายเนี่ย เพื่อเปิดโอกาสให้กับนูนเยสได้มากขึ้นเหมือนตอนที่เล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยหรือเปล่า อันนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่เราต้องติดตาม เพราะฉะนั้นวันนี้เราอาจจะได้เห็นภาพใหญ่ๆใช่ไหมว่าเฮ้ยทำไมเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัยแล้วมันดู มันดูคมมันดูโหดจังเลยนะ อาจจะเป็นที่การยืนตำแหน่ง ระบบที่เอื้อ แต่เล่นให้กับลิเวอร์พูลระบบแตกต่างไป ความรับผิดชอบหรือหน้าที่ของการเป็นกองหน้าตัวเป้าก็มากขึ้น และเมื่อคุณพลาด เสียงวิจารณ์เสียง ความกดดันความคาดหวังต่างๆมันรุมเร้าเข้ามา คุณต้อง handle กับมันอ่ะต้องรับมือกับมัน ซึ่งมันต้องต้องใช้พลังมหาศาลครับในการก้าวข้ามมันเลยออกมาดูแตกต่างกันครับระหว่างเล่นให้กับทีมชาติกับเล่นให้กับสโมสร ความน่าสนใจก็คือนั่นแหละครับ เปิดฤดูกาลใหม่ โค้ชใหม่ อาจจะมาพร้อมกับระบบใหม่ และถ้ามันเป็นระบบที่ใกล้เคียงกับตอนที่เขาเล่นให้กับทีมชาติอุรุกวัย นูนเยสจะสามารถทำได้เหมือนตอนที่สวมเสื้อทีมชาติหรือเปล่า นี่แหละครับ น่าติดตาม รอลุ้นรอเชียร์กันแล้วกันครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะฮะ เอามาชวนคุยกันเล่นๆเปิดประเด็นครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องตรงนี้นะครับลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ครับและเดี๋ยวที่เหลือก็กดหัวใจทุกเม้นท์ทุกไลค์เหมือนเดิมนะครับขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์ของผมในช่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ดีครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะครับส่วนสัปดาห์หน้าเดี๋ยวกลับเข้าสู่ วงจรของยูโรเหมือนเดิมครับเดี๋ยวชวนพี่เม้งมาคุยเหมือนเดิมชำแหละสุดมันแน่นอนรอติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ